คือหัวหน้าทีมของเรานะคะใส่เสื้อสีแดง
อ่า
ผู้นำกรุ๊ป
สวยด้วยนะคะ น้อง
ผู้นำกรุ๊ป
ฟอร์จูนแทนคุณแฟมิลี่ เจ โอ ทู Official นะคะ
ปลาครับ
ไปปลาค่ะไปขาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดเปิดชีวิตอ่ายูทูบเบอร์
นี่คือชีวิตยูทูบเบอร์
ไหนบ้าง
เอายายแสงหันหันห้น้ามายายแสง
ครับพี่น้องโอ ยน้องเออ อ่ะ
เบิ่งที่ไรพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ
นะครับสายลุย่ไม่เคยเยอะครับ
งเว้ยลุยค่ะ ลุยเราเราต้องลุยนะคะ เพราะเราจะไปเก็บคอนเทนต์จะไปทำคอนเทนต์ดีๆนะคะ แต่ลืมเสื้อคอกระเช้าค่ะพี่น้อง
แม่
นั่นคอนเทนต์นะคะ นี่ขณะนี้กำลังเดินทางค่ะพี่น้อง
ไปครับไป
เราไปด้วยกันนะคะ ทุกคน เบิ่งที่ล่ะ
นะคะชีวิตยูทูบเบอร์ก็จะประมาณนี้นะคะ
ใครชอบก็มาเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสิดา
เอฟซีแฟน
สวัสดีค่
กำลังพาลุ
คลับ
ะ
ยครับกำลังพาลุยอ่าลบไม่ลบแหลกครับอ่าเขาดงเขาป้าครับคุณนี่ครับ
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมนะคะ
อ่าครับขออนุญาตได้เป็นคอนไว้ครับพาพี่น้องลุยป่าลุยทง
เดี๋ยว
หัวหน้า
อ่ะเขาสิไปยังครับไปตามล่ายังครับ
อ่า
ไป
ตามมาครับพี่น้องตามมา
ตามมาเด้อค่ะเด้
มาเบิ่งนะคะเด้อ
อผู้ใดอยากมันหมา
อ่าตามมาครับ
อัน
น้ำมนต์เฮาไป
อันอันนี้ก็เป็นทางไปหน้าหมวยก็ได้ค่ะนี่
เบิ้ง นะครับชีวิต ชีวิต
นี่ไปไปไปไอนา
เบอร์ครับเบิ้งแต่ละผู้แต่ละคน
ไปจุดที่สามใช่
ของน้องน้องฟอร์จูนแทนคุณนะคะ
ไปได้ทางนี้
ไม่ใช่ของน้องหมวยนะคะ เป็นของลูกสาวลูกชายนะคะ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องเขา
น้องหมวยนี่ เป็นผู้จัดการมรดกค่ะ
มีเส้นทางค่ะโอ้
โอ้
นี่
ลบ
ยบัก
ไอ้หัว
ลบลบ
อ่ะ
ทำได้ทุกอย่างนะคะทำได้ทุกอย่างเราเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
ไป
โอ้มาสีลำค้างตอนนี้ระบบจังน้อยด้วยครับเด้อ
น้องเอ้ยเบิ่งทงหน้านี่ล่ะ
โอ้ลบนะคะเด้อ
พี่น้อง
ว้าย
ตาออกตาออก
พี่น้องขอจิพาพระเจ้าขึ้นทางสวรรค์
อ่า
อ่าผู้ใด
<laughs> บ่เคยเห็น
ไปทางสวรรค์
สิไป
ง่ายๆเด้อนี่
นะคะ
สวรรค์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ทางแบบนี้บ่เคยเห็นง่ายๆ
คนอยู่เมืองนอกบ่เคยเห็นเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะ ไปครับ
นี่คือทางสวรรค์นะคะ
สายลุยไม่คุยเยอะไปเลยครับไปเลย
ว้าวสายลุยไม่คุยเยอะพี่น้องเขาว่าจังสั่นแมนบอ
จวดจาดแล้ว
นะ
จวดจาดฟาดบึ้มเด้อ
ครับพูดหน้าทางพูดหน้าทาง
ทางทางบ้านผู้ใดเป็นแบบ
พี่น้อง
นะ
นี้คอมเมนต์มานะคะ
คอมเมนต์มาค่ะพี่น้องเห็นเส้นทางนี้ไหมคะพวกเราลุยต้นไม้เราก็หลบค่ะพี่น้อง
อ่ะ
<laughs> บ่หลบก็ตำหัวเฮา
นะครับพี่น้อง มิจะทงมิจะทาครับนะ
มีแต่ธงหน้าเขียวๆค่ะพี่น้องเขาก็งามๆนะคะ
ผมเป็นทางแดงเลยครับพี่น้องทางโคนอ่า
<laughs> โอ
ทางโคน้เขาจะไปเก็บเห็ดโคนกับจักดอกครับนะครับ
บรรยากาศดีมากเลยนะ โอ
ข้างหน้าข้างหน้านี่สิเป็น
น้องมว้ยพามาป่าครับ
รวย
ข้างหน้านี่สิเป็นคนเผาถ่านค่ะเตาถ่านสมัยเก่านะคะนี่
นู่นไงนู่นไงนาไอที่เราเดินเข้าทางโน้น
นี่นี่ถ่านสมัยเก่านะคะเผาถ่านสมัยเก่านี่
อ่าพี่น้องเบิง
เห็ดเผาเผาทาน
นี่นี่
เบิงเบิงโล่งเผาทานนะคะ
ครับนี่
เผาถ่านสมัยเก่านี
เออสมัย
อันนี้บ่แม่น
่
โบราณ
บ้องอบเศร้าหน้าเด้อพี่น้องบ้องเผาทัน
อันนี้ธุรกิจมืดนะคะนี่มองนี้ธุรกิจมืด
มองเผาทาน พี่น้องเบิงทงเบิงทางไปค่ะพี่น้อง
มืด
เตรียมพร้อม
อ่าฮะเมื่อคืนเพื่อนมา
นี่
เสียดาวพาลุย
เก็บเห็ด คืนเพื่อนมาเก็บเห็ดที่ดงนี่ครับเมื่อคืนเนี่ยครับเห็ด
ค่ะ
เอเลนเจอร์
ปลายูคาเพื่อนว่า
แมนแมนแมนค่ะแมนมาเก็บเห็ดอยู่ตรงนี้แหละ
มือขึ้นพักกันมาเก็บเห็ดได้ทัน
อ่าเห็ดเห็ดปลายูคาครับอ่ามือเศร้านี่แม่ครับเด็
แมนค่ะแมนพี่น้องเบิงเอา
มาเด้
ตอน
ทาง
อ
นี้
เส้นทางโลกพระจันทร์นะคะพี่น้อง
มองเก้ามองเก้า
กับเขานะครับ
มองกาเวลาเดิม
มองเก้ามองเก้าจะนั่นละอยู่หันละมองหันละเฮ็ดอะป้าเฮ็ดอะ
แมนค่ะแมนค่ะป้าเฮ็ด
ปลาเห็ดอยู่ในยูค่ากับมีนะ
แม่เออแม่พี่น้อง
ป้าเฮ็ด
มันก็โพดโพบักโม่บักแตกนะครับอ่านะ
อันนี้ก็สิหอดไก่ตะหอดมองพงน่านมวยแล้วค่ะนี่ข้างหน้านี่
นะ ครับทางเพิ่น
นี่แหละค่ะ ถึงนาน้องหมวยนะคะ น้องแทนคุณนะคะ
อ่าครับ
เจ้าของนา
เด้อพี่น้อง
ค่ะ
ทางดีครับทางดีนะครับ
เด้อ สวัสดีค่ะน้องเล็กสวัสดีค่ะน้องเล็กมา
ระวังหัวระวังหัวระวังหัวมัก ระวังหัวค่ะ ระวังหัว
โอ้โอ้
อ่า
มา
นี่
โอ้
เก็บเห็ดน้องเล็ก
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว
โน่นมองไปเห็นทุ่งนา
โอ้
โอน
อ่าทุ่งนาสีเขียวค่ะพี่น้อง
แต่ว่าหากว่าแม่นหมองนี้
ค่ะ
โอ
ได้เฮาสิมาน่ะเฮาจะไปหมองอื่น
้ พระ พระอาทิตย์พระอาทิตย์ส่งกดบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งหายขึ้นเบิ่งแน่เอ้ยปาดปาดปาด
ครับอ่า น้า น้าน้องมวยครับน้าน้องมวยนะครับน้าปอนอินซีนะครับเป็นน้าของปอนอินซีนะครับเด้ออ่า
อันนี้ทุ่งนาค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องเล็ก มาน้องน้องเล็กไปเก็บเห็ด
นะครับ อ่า
ไปเขาโคกกัน ไปเบิ่งมาในโคกมันมีอีหยังมีเห็ดจักชนิด
มื้อนี้สิพาไปเบิ่งอ่ะนางล่ำค่ะ นางล่ำเพิ่นไปล่ำเพิ่นถูกหวยหลายงวดเพิ่นก็เลยมาล่ำแก้บนค่ะ
บัดนี้มวนเฮาก็สิถึกน้ำบนนะมวนเฮาก็สิล่ำแก้บนเอง
สวัสดีจ้าแม่ปานมาค่ะแม่ปาน
อ่ะ
เดี๋ยวไปแม่ปานวันนี้จะไปอ่า
อ่า
ไปนาไปเก็บเห็ด
ไป
ไปตามหาพ่อเข็ม
ไปดูธุรกิจ
ไปตามหาอ่า
ของพ่อเข็ม
ตามหาพันล้านพันล้าน
อยู่ในป่ายูคา
สนใจ
ไปกับบอดี้การ์ดบัดดี้บอดี้การ์ดของพ่อเข็มพ่อเข็มกับมา
พอเข็มกับมาเด้อพี่น้องเอ้ยน่ะสวนข้าวโพดข้าวโพดอันมัน
อ่า ครับแม่ปานครับ
พูดอ่ะ
สำปะหลังบาดพี่น้อง
อ่าครับลุยครับแม่ปานลุยลุยลุย
ลุยอย่างเดียว
ลุยอย่างเดียว
ลุยอย่างเดียวครับนะครับ
ลุยรับรองทุกคนลุยแน่นอนค่ะ
อ่านะฮะ ครับเจดาพาเอฟซีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมอ่
ลุยกับปลานะครับผู้ดี
แย่งแย่งกัน
า
นะ
แย่งกันเว่า
อยู่บ้านหนองมวยแล้วนะครับผู้ดีตอนเช้านะครับ
แย่งกันเว่าวันนะ
มีภารกิจนะครับเป็นไปรำบวงสรวง
เพิ่นห
อ่า
ถูกหวยหลาย
มานค่ะพี่น้องเพิ่นหมานแต่ว่าเส้นทางที่ไปพี่น้องเบิง
ปูปูปูโพ ครับปูปูต้นโพนะครับเพิ่นได้
ขอบคุณหกท่านค่ะ
โอ้
โลกได้โชคได้ลาภ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเด้อพี่น้องเด้
ยโอ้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 
อ่าเพิ่นได้โชคได้ลาภ
อ
ยโอ้ยโอ้ย
นะครับ อ่าเพิ่นได้โชคได้ลาภนะครับอ่าเพิ่นขอหวยด้วยเบอร์นะครับ
ว้า
เพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็สิไปรับแก้บน
มวนเฮาก็สิไป
นะครับจากนั้น
แม่ปาน
เบิง
เขาก็เลยตามมาครับ
สวัสดีน้องเล็กค่ะโอ้น้องเล็กสวัสดีแม่ปานค่ะ
เพื่อได้โชคได้ลาภครับเพิ่น นะครับพาพาทีมยูทูบเบอร์นะครับเจวัดเจียวทูนะครับลุยครับ
ลุยครับ สายลุยครับสายลุยครับ
สายลุยบุกเยอะครับนะ
พาเบิ่งทุ่งนา
นะ
ว้
ค่ะบรรยากาศ
ตอนนี้คือการ
าวพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ
นะนั่งรถ
พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ
นั่งรถคอกนะครับ นั่งรถคอก
นั่งรถก็
ค่ะแม่ปานจ้ะ
แต่ย่างก็ไปได้แห้งล่ะพี่น้องถ้าแม่นมันทางดีๆก็เป็นตาย่างแต่ว่ามัน
อ่านะ นะครับ บรรยากาศเป็นบรรยากาศของธรรมชาตินะครับเออสารคาม
แม่นค่ะแม่นถึงแล้วค่ะพี่น้องถึงแล้ว
ว่า อ่า อ่าบรรยากาศ
อ่า
แม่นบ่คือ
ค่ะผู้ใดอยู่
ที่ดีนะครับเนาะ
ไปอีก
เมืองนอก โอ้
พามาเบิ่ง
ว้า
อ่า
ววู้
อ่าบรรยากาศ
คันได้ฮอดค่ะคันได้เครื่องอยู่ค่ะ
เฮ้ย
ยังไม่ได้
ว้
โอ้
เครื่องอยู่
าววู
อันนี้ อันนี้
้
อันนี้เป็น
อุ้ยเบิ่งสาค่ะเศรษฐกิจพอเพียง
อันนี้หมู่บ้านดีเด่นเด้อค่ะพี่น้องบ้านเหลา
ฮอดนี่แหละ บ้านเราโพ
บ้านเหล่าโพ
บ้านเราโพ บ้านเราโพ
บ้านเหลา
บ้านเรา
อ่าเจ้าของบอก
โพพี่น้อง
สุวิสัยครับนะ
หน่อยค่ะเจ้าของบอกหน่อย
บ้านเราโพค่ะ
อ่าบ้านเหล่าโพนะ
ตำบลหนองกรุงสวรรค์ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามเป็นหมู่บ้านดีเด่นค่
พี่น้อง
อ่านานพี่น้อง
ะ
บ้านดีเด่นนะนะ
ได้ยินเนาะค่ะเนาะมาเที่ยวได้นะคะ มาชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนา
ครับ อ่าน้องหมวยก็เป็นแม่ดีเด่นนะครับเด้อ
อ่า
ค่ะสาธุ
อ่าเป็นแม่ดีเด่น
เบิ่งพี่น้องก็จะว่าหยังสู้ฟังบ้านเหล่าพ่อเขาเจ้าเฮ็ดทางสไลเดอร์
ว้า
ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องก็เห็นทางสไลเดอร์บ่
ว้า ไก่หัวเนี่ยว้า
อ่ะอ่าหัวสัตว์หัวคอน
ก็ให้ดี
ทางสไลเดอร์
นี่นึงนะครับพี่น้อง
หัวสั่นหัวคอนเลยนะคะทางสไลเดอร์บ้านเหล่าพ่อเฮ็ดได้ค่ะ
นะ นะครับเมืองนี้นี่เมืองชีวิตยูทูบเบอร์เพิ่นว่า
บ้านอื่นเฮ็ดได้บ่พี่น้อง
ข่อยหัวก่อนเด้อ
กันพากันมา
มีที่
พี่น้อง
ยัง
เดียว
โอ้ยข่อยหัวแห้งข่อยหัวแห้งพี่น้องเอ้ย
นะครับนะ อ่าครับ
สภาพเส้นทางนะคะนี่
โดย
บ้าน
ที่เขาจะไป
นี่ค่ะ พี่น้องก็เห็นทางบ่ค่ะ
ล่า
เห็นบ่ค่ะ
ล่าหวยเด็ดหวยดังเพิ่นให้หวยเบิ่งค่ะสภาพทางเข้ากับเป็นแบบนี้นะคะ
อ่าไป ไปไป เอาโชค หมานหมานกับเพิ่นครับพี่น้องตามมาครับผู้ใดอยากได้อ่าโชคได้ลาภนะครับ
ผู้ใดอยากได้ตัวดีตามมาเด้อพี่น้องเด้อ
นะ เพิ่นถือมาหลายงวดแล้วนะครับ เพิ่นเลยว่าลำ
แม่นเห็นบ่ค่ะเห็นบ่
ลำแก้บนนะครับเมืองในทางครับเมือง
เบิ่งพี่น้อง
ทางสวรรค์ค่ะ
นะ
ไปฮอดก็เห็นท่านคนล่ำมาบอกว่าเป็นคนสิล่วงพอดีบุว่า
อ่าครับ เมืองทางครับขนาดทางยังสี่ยังทางหนทางเป็นห้องครับเมืองนี้พี่น้องเพิ่นดูเพิ่นอันนี้มาเท่าใดแล้วครับพี่น้องนะครับ
บ่แม่นเพิ่นแล้วหรอบ่เพิ่นมาแล้วนะ
โอ้ มา
นะ
มาฮอดแล้วพอดียังวะไปฮอด
นะครับทางเป็นห้องครับอ่า
นี่
ลบครับลบ
สาย
อันนี้
อ่าสายมูนะครับ สายมูนะครับเพิ่นมาขอโชคขอลาภแล้วเพิ่นได้นะครับเนาะ
นี่เห็นบ่พี่น้อง ผู้ใดมีบุญเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่
อ่าเขาก็ได้ถือโอกาสนี้มา
ทางสวรรค์เริ่ม
โอ้ยพี่น้องเบิ่งทางเบิ่งทางพี่น้องว้ายพี่น้อง
พาพี่น้องเอฟซี นะครับ มามาตาม
คันคันแม่นสิพาพี่น้องมากับบ่ฮู้จักค่ะเพราะว่าบ่เคยมาฮอดจักเที่ย
นะมาตามล่านะครับมาตามล่าครับบอกแล้วครับเสียดานะพาลุย
เสียดาพาลุยครับ
นะครับลุยไปทุกที่ครับนะ
ครูลี JO วัน Official ก็พาลุยครับ
นะครับ นะ
สายลุยสายลุยนะครับ
นะพี่บุ้ม
อ่าแต่ที่ที่อ่าเจ้าของ
คุณคือว่าเอากล้องแงนคุณว่าเอานอน
เออนะอันนี้ก็ได้
นะครับเจ้าของโพเป็นกำลัง
กล่องยังก็ได้หมด
อันนี้กอไผ่เด้อพี่
ได้เบิด
อ่า
น้องผู้ใดเคยเห็นกอไผ่บ่
นี่กอไผ่นอไผ่
กอไผ่
หลายโพดครับพี่น้อง
กำลัง
ลบ
บ้านเพิ่น
เลาะอยู่เพื่อจะให้เขาได้
แล้วค่ะเด้ อ
ระวังหัวเด้อพี่น้องเด้อ
ติดตาม นะครับ
ฟังตาออกเด้อ
อ่าอ่าครับ เอฟ ซี ครับตามมาครับตามมานะครับเพื่อได้โชคลาภเพื่อนเนาะ
อุ้ยฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วไป
อ่า
ขอบคุณพี่น้อง
นะครับของเขานะครับอันนี้
ท้องหน้าค่ะพี่น้องโอ้ย
โอ้ นี่โอ้
โอ้
ช่องพ่อจูนกับบ่เคยมาคือกันเด้อค่ะเพราะว่าพ่อจูนกับบ่เคยเห็น
เบิ้งครับมาครับบรรยากาศนะครับพี่น้อง พี่น้องเห็นว่าเนี่ยนะครับกรุงเทพเมืองไทยนะครับ
น้องน้องฟอร์จูนก็บ่เคยเห็นนะคะเด้อ
แม่นค่ะบ่เคยมาจักเทื่อคือกันครั้งแรกคือกันค่ะ
อ่าอยู่เมืองนอกเมืองนานะครับแม้แต่เจ้าของหมู่บ้านครับยังไม่เคยออกมาเลยตรงไป
เจ้า
แม่น
เจ้าของ
ไกลปานนี่นะ
แม่นค่ะ
เจ้าของเจ้าของบ้านผู้ใหญ่บ้านของเรานะคะ
อ่า
คือน้องหมวยนะคะ
ขอบคุณค่ะน้องเล็กขอบคุณหัวใจกอดกอดค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อนะครับอ๋อแม่ปานครับมามาช่องนี้แล้วสวัสดีตอนเช้าครับแม่ปานครับนะ
ฟอร์จูนแทนคุณนะคะ
กินของง่ายแล้วไป
อ่าฟอร์จูนก็ไม่เคยมาหรอกค่ะช่อง
อ่านะครับ
พี่ปานบอกว่าเดี๋ยว
อ้าว
ฟอร์จูน
ค่อยเว้าพะนะวะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยว่าโอเคครับเดี๋ยวค่อยว่า
ปานกำลังกำลังนั่งสมาธิ นะโมสามจบอยู่ตอนนี้นะโมสามจบอยู่
ทำแน่พี่น้องครับ
ตามนั้นค่ะ เห็นบ่ค่ะ
เนี่ย
เขามาแล้วเด้อเขามาปลาใหญ่แล้วพี่น้องเขามาแล้ว
คุณอ่ะคุณอ่ะ มาเป็นไฟ นะครับ ตอนนี้เอาเข้าป่าแล้วนะครับ
มาเด้อ
ตอน
เขาปลาแล้ว
อันนี้ก็เป็น
นี้เข้าป่าเกษตร
พี่น้อง
ป่าค่ะ
นะ
เป็นป่าเอ่อเพิ่นเอิ้น
อ่าสำนักสงฆ์นะครับเนาะตอนนี้
ที่พักสงฆ์นะคะ
เพิ่นสำนักสงฆ์ค่ะอันนี้วัดป่าค่ะ
มีสำนักสงฆ์
วัดป่า
ป่า
อันนี้เป็นวัดป่า
วัดป่านะคะวัดป่าจริง
เออ
ๆ ค่ะ เพราะมีป่าเยอะมาก
ร่มรื่นมากนะคะ จะรู้สึกเย็นมากเลย
ค่ะอากาศดีค่ะ นี่ดู
อันนี้วัดป่าของของบ้านดีเด่นนะคะ
บ้านค่ะ
หมู่บ้านดีเด่นนะคะหมู่บ้านตัวอย่าง
ครับสายดูนี่คือ
ก็เห็นไปค่ะตรงนี้ก็งามเลยแม่นบ่ค่ะนี่เพิ่นปลูกไว้
เศรษฐกิจพอเพียง แมน
นะครับ เป็นสวนครับทุ่งนาสวนผสมนะครับเนาะผู้ใดมักสไตล์โคกหนองนาครับ
อ่าระวังหัวพี่น้องระวังหัว ระวังหัว ระวังหัว
ลบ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 
หลบ
อ่าสไตล์โคกหนองนาครับสไตล์ทง
ตัวนี้ก็หลบนะครับตัว โอ้นี่นี่ไล่อ้อยค่ะพี่น้อง
นะครับอ่า
ไล่อ้อยคอยรักนะคะ
อ่าบ้านทุ่งนาคอยเนาะ
แม่น
อ่าครับ
ไล่อ้อยคอยรักนะคะใครอยากมีความรักก็มา
คอยนะครับยายกามาครับเค เอฟ ซี
เอาหลบพี่น้องหลบพี่น้องหลบ
ภาคเกษตรพี่น้องภาคเกษตรก็เห็นบ่ภาคเกษตร
พี่น้องหลบค่ะหลบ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 เฮ้ยเนาะ
ไปไปลงไปครับพี่น้องนะครับ
สะอ่อนน้ำพระเจ้าพี่
โอ้ยจะ
อ่า
น้อง
เป็นสะออนหน้าบุญ
ว่าสั้นไปสิเสียบตา
คือ
นะคะเนาะ
มันมันเข้าได้หลายทางค่ะ มันจะมาทางนี้ก็ได้
อ่า